อนิลทิตา เฝ้ารอรักยิ่งใหญ่
ผมอยากหาทางช่วยคุณดาให้ได้นะครับ
คุณได้ยินผมกับคุณป้าทะเลาะกัน ผมก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันน่ะ ถ้าไม่ติดว่ารั้วของคุ้มนี่มันแน่นหนามากนะแล้วก็ ผมจะพังห้องแล้วก็พาน้องดาหนีออกไปจากที่นี่ให้มันรู้แล้วรู้รอดเลย
แล้วพอมีใคร จะคุยคุณโฉมได้บ้างไหมครับ งั้นมีวิธีไหนบ้างที่ทำให้คุณโฉมใจอ่อนได้บ้างครับ
ไม่มีใครเดาใจคุณป้าได้หรอกครับ บางครั้งนะครับ ผมยังคิดว่าคุณป้าเป็นโรคประสาทเลยอะ
โรคประสาท มันยังไงล่ะฮะ
คนดีๆที่ไหนล่ะครับ เลี้ยงทั้งคนแก่เลี้ยงทั้งคนบ้าแต่กลับใจร้ายกับลูกตัวเองอย่างนั้นน่ะ
คนแก่คนบ้า อยู่ที่ไหนเลยครับ
โน่นนี่ครับ หมกตัวกันอยู่ท้ายคุ้มนั่นน่ะ นี่ว่างๆผมจะลองสำรวจที่นี่ดูนะ ว่ามันยังมีชุมชนคนไม่สมประกอบอะไรเหลืออยู่อีกบ้างอะ
ท้ายคุ้มเหรอครับ ที่นั่นมันป่ารกมากนะครับแล้วคุณไปด้านโน้นเจอพวกเขาได้ยังไง
ผมไม่ได้ไปเจอพวกเขาที่นั่นหรอกครับ คนบ้าเนี่ยผมเจอที่ชายป่าทางที่จะไปท้ายคุ้ม ส่วนไอ้แก่นั่นน่ะผมเจอที่เรือนใหญ่ ผมเห็นแกทำท่าทางลับๆล่อๆพิกลเนี่ยผมก็เลยตามแกไป จนทำให้ผมรู้เรื่องอะไรบางอย่าง
เรื่องอะไรครับ
ผมไว้ใจคุณนะเลยกล้าบอกอะ อีแก่นั้นบอกว่า น้องดา เธอ น้องดาเธอ
ไหนคุณจักรบอกว่าจะไปดูคนงานจัดสวน
ไม่ใช่
แล้วทำไมถึงมาคุยกับเจ้าพงนครอยู่ที่นี่ล่ะคะ
ผมแวะมาขอนิดหน่อยนะครับ พอดีเจอคุณพงษ์เข้า ก็เลยแวะคุยกัน
หวังว่าคุณป้าคงไม่โกรธผมนะครับ ที่ผมทำให้คุณจักรเสียงาน เพราะว่าผมไม่อยากโดนขัง
แล้วคุณโฉมมานี่ มีธุระอะไรเหรอครับ
ฉันอยากให้คุณช่วยจัดน้ำตกในสวนให้หน่อยค่ะ
ได้ครับที่ไหนล่ะครับ
เออ ฉันว่าจะสร้างลำธารเพิ่มขึ้นที่ตรงนี้ แล้วก็ สร้างน้ำตกเพิ่มขึ้นที่บริเวณนั้น เพื่อรำลึกถึงตอนที่ฉันได้พบกับใครคนหนึ่ง
แม่หญิง เป็นไงบ้าง
คุณจาก คุณจาก คุณฟังฉันอยู่หรือเปล่าคะ
ฟังครับฟังครับ
เออ คุณจากเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
คุณโฉมฮะ ผมมีเรื่องอยากขอร้องคุณโฉมหน่อยนะครับ คุณโฉมปล่อยคุณดาได้ไหมครับ
ฉันนึกไว้แล้วไม่มีผิด เจ้าพงนครจะต้องบอกคุณ คุณห่วงยายดามากนักเหรอคะ
ผมแค่รู้สึกผิดครับ ที่ทำให้คุณดาต้องเดือดร้อน คุณโฉม เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความผิดของผมเองนะครับ คนที่คุณควรจะโกรธแล้วก็ทำโทษเนี่ยคือผมไม่ใช่คุณดา
ฉันรู้ แต่ยายดาควรจะได้บทเรียนจากการไม่เชื่อฟังคำสั่งฉัน ฉันทำตามที่คุณขอร้องไม่ได้หรอกค่ะ
ถ้าคุณได้ปล่อยคุณดา ผมจะลาออก และไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลย
นี่ คุณล้อเล่นใช่ไหม
ผมไม่ได้ล้อเล่นนะครับ ผมทนเห็นคุณทำโทษคุณดาโดยไม่มีเหตุผลแบบนี้ไม่ได้
คุณจาก
ปล่อยผม ผมจะไปเก็บของและไปจากที่นี่
ไม่ได้นะคะคุณไปจากที่นี่ไม่ได้นะคะ
ถ้าอย่างนั้น ก็ปล่อยคุณดาสิครับ
คุณโฉมให้มาปล่อยเจ้าไปได้แล้วค่ะ
จริงเหรอกฐิน
จริงค่ะ
ทำไมอยู่ดีคุณแม่ถึงยอมปล่อยฉันล่ะ
กฐินได้ยินคุณโฉมพูดว่าถ้าคุณจักรไม่ไปขอร้องเธอไม่มีวันปล่อยเจ้าแน่เลยค่ะ
นี่คุณจักรไปขอร้องให้คุณแม่ปล่อยฉันเหรอ
ค่ะ
แล้วนี่คุณจักรอยู่ที่ไหนอ่ะ
ในสวนนะคะ
ดาต้องขอบคุณคุณจักรมากเลยนะคะที่ช่วยคุยกับคุณแม่จนคุณแม่ยอมปล่อยดาออกมา
ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับ ผมต่างหากที่ต้องขอโทษคุณดา เพราะผม คุณดาเลยต้องเดือดร้อน
อืมแต่ก็แปลกมากเลยนะคะที่ปกติแล้วคุณแม่ไม่ยอมฟังใครแต่ว่าคราวนี้ยอมฟังคุณ
เอ่อผมว่าคุณโฉมเนี่ยอาจจะคิดปล่อยคุณดาอยู่แล้วนะครับ แต่บังเอิญว่าผมมาคุยกับคุณโฉมซะก่อน แต่ว่าปกติแล้วนี่คุณโฉมลงโทษคุณดารุนแรงแบบนี้เสมอเลยเหรอครับ
ไม่หรอกค่ะแต่ก็มีบ้างนะคะตอนที่ดายังเด็กๆตอนนั้นเนี่ยท่านพ่อบอกดาว่าคุณแม่ใจร้อนแล้วก็ขี้โมโหมากเลยแต่ว่าถ้าท่านอายุมากขึ้นนะคะดาว่าท่านอาจจะใจเย็นลงถึงตอนนั้นเนี่ยท่านคงจะเป็นคุณแม่ที่น่ารักมากเลยนะคะ
แล้วคุณโฉมใจเย็นลงบ้างไหมล่ะครับ
อาจจะมีตอนช่วงที่ดาอยู่เมืองนอกนะคะแต่ดาโชคไม่ดีนะคะกลับมาตอนที่ท่านอายุมากขึ้นท่านกำลังเข้าสู่วัยทองนะคะอารมณ์ก็เลยแปรปรวน
มิน่าล่ะคุณโฉมดูหงุดหงิดมากเลยนะครับตอนที่เห็นผมคุยกับคุณพงษ์อยู่
อืมจริงสิพี่พงษ์เนี่ยดามัวแต่ดีใจที่คุณแม่ปล่อยดาออกมาจนลืมนึกถึงพี่พงษ์ไปเลยนะคะอืมแล้วนี่พี่พงษ์อยู่ไหนล่ะคะ?